ลูกขายเท่าไหร่ดี20เอา30ไหมอ่ะ เอา30นะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็ ตลาดนัดวันศุกร์นะครับ ตลาดข้างอำเภอนะครับ ก็มาเจอ ขาประจำนะครับ ก็คือกะปิโบสะนะครับ ของแม่จำนงใช่ไหมครับ ของแม่จำนงไหม
ค่ะค่ะก็ไม่อนงนะคะไม่อนง
ของแม่จำนง แม่อนงแม่อนงบอดขอโทษครับแม่อนงบอสะ ผมกินประจำนะครับนะ
เท่าไหร่อ่ะเธออันนี้
อร่อยไหมครับ อร่อย
<laughs>
กินประจำเหมือนกัน
50กับ6กับ70 นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
70 บาท70 บาทตัวนั้น เธอให้ใบอะไรพี่อ่ะ แม่ค้านี้ ลอง
เออ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แนะนำอีกทีครับเมื่อกี้แนะนำอีกทีเอานี้เลยเริ่มจากนี้
นี่ไอตัวนี้ยังใหม่นะคะซีมจะสวยแต่นู้นเก่าแล้ว
ยังใหม่
อันนี้ทำแกงทำน้ำพริกได้เลย
ใหม่ อ๋อ
อันนี้มันเก่า
อันนี้กิโลเท่าไหร่ครับ
อันนี้ร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียว
อันนั้น80อันนี้100อันนี้ 120
แต่ว่าอันนี้ทีเด็ดเลยครับอันนี้นะ
อันนี้ ค่ะอันนี้ทำน้ำพริกอร่อย
อันนี้ น้ำพริกอร่อย
เพราะเราเป็นกะปิขัดน้ำเป็นปีแล้วกว่าจะได้ขาย
ถ้าใส่แกงควรจะเป็น
แกงได้หมดเลยแต่ตัวนี้มันจะจืดกว่าตัวนี้มันเข้มกว่า
ได้หมดเลย อ๋ออ๋อ
เพราะตัวนี้น้ำคาวมันยังไม่ออกแต่ตัวนี้มันจะมันด้วย
อ๋อน้ำ
จะอร่อยทำน้ำพริกทำ
คือน้ำมันมากกว่าตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะตัวนี้มันใหม่ ตอนที่เราหมักไว้มันน้ำคาวมันยังไม่ออก
อ๋อที่เขาเรียกว่าอะ
ตัวนี้มันจะออกหมักค่ะ
ไรคัดเคย
ขัดน้ำเขาเรียกขัดน้ำ
ขัดน้ำนะครับ
เราหมักแล้วน้ำคาวจะออกมันจะอร่อย
อ๋อกะปิขัด
ตัวนี้ก็เหมือนกันอันนี้เอามาสองที่นะเพราะที่เดียวมันจะไม่พอ
อ๋อไม่พอขายดีครับขายดี
ขายดีค่ะ
ครับ โอเคครับแม
ขายมาตรงนี้20
่
กว่าปีแล้ว
อนงไหนไอ้นั้นนะครับเนี่ย
โลโก้ใช่ไหม
โลโก้
โลโก้ตัวนี้นะคะไอตัวนี้ไม่ได้ใส่กระปุกนะคะ
ขอดูโลโก้เลยครับ เอาแม่อนงถือเลย
ค่ะไม่ได้ใส่กระ
ถือส่งมาทางนี้เลยครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่ครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะซูม
ค่ะ
เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ
ค่ะของแท้เลยตัวนี้ รับประกันเลย ไม่พอใจคืนเลยรับคืนเลย
อ๋อครับครับ
ค่ะค่ะค่ะรับคืนเลย
เชื่อมือได้เชื่อมือได้ผมกินประจำอยู่ครับกะปิเจ้านี้นะครับ
ค่ะ จ้าจ้า จ้า
แม่อนงโบสะนะครับขายที่ไหนประจำครับขายที่ไหนประจำ
บัวสะนะคะบัว ขายที่นี่ที่เดียวแล้วก็ที่บ้าน
อ๋อขายที่จิงโก
ตลาดนัดอาทิตย์กับขายชิงโคค่ะแล้วก็นัดสว ขาย 3 ที่
สวด้วย ตลาดนัดสววันเสาร์
สววันเสาร์ค่ะแล้ววันอาทิตย์ที่โบสะแล้วก็ที่นี่
วันอาทิตย์ตลาดโบสะ
แล้วก็ส่งค่ะแล้วก็ส่งอย่างเดียว
อ๋อส่วนมากก็ขายส่ง
ค่ะขายส่ง
อันนี้เขาจองไว้หรือเปล่าหรือว่าทำเพื่อความสะดวก
นี่เนี่ยตักอยู่เรื่อยๆลูกค้ามาจะได้เอาไปเลยแล้วก็
อ๋อ
ถ้าไม่หมดก็ส่งต่อ
อ๋อเดี๋ยวแนะนำอันนี้ทีครับเมื่อกี้แนะนำอันนี้คือเคยปลาไหมดูหน้าตา
ไอ้นี้เคยปลาตัวนี้เคยปลา
อันนี้เคยกุ้ง
อันนี้จะได้ไม่เยอะนะเพราะจะเลือกจากกุ้งนี้
อ๋อเคยปลา คนที่ชอบกินมันนะครับแกง
เป็นเคยปลาล้วนๆเลยค่ะจะหอมมากเลย
จะเวลาแก
แกงส้ม
งส้มปลาบ้าน
กับปลา
ปลาบ้านปลาช่อนปลาอะไรเนี่ยนะ
ค่ะแกงส้มได้เลยจ้า
ก็ใส่อันนี้นะครับเขาเรียกเกยปลาหรือกะปิปลา
เคยปลาค่ะอันนี้ปลาล้วนๆ
ผลิตภัณฑ์ต่อไป
อันนี้เป็นกุ้งหวาน
มีกุ้งหวานด้วยนะครับอันนี้กุ้งหวานอันนี้ก็ใส่น้ำพริกอะไรได้
ค่ะ ทำน้ำพริกทำน้ำปลาหวานกินกับมะม่วงก็อร่อย
อ๋ อลูกค้ามาแล้วครับ
เอาเลยค่ะเอาเลยไอ้ตัวนี้สแกนได้เลยนะคะ ไอ้นี่กุ้งหวานค่ะ
ลูกค้ามาแล้วครับขอโทษนะครับใช่
ไอ้นี่เป็นกุ้งหวานเลยค่ะ ไอ้นี่รับประกันเลยเธอกุ้งหวานนี้เนื้อมันจะเป๊ะเลย เนื้อจะเป๊ะเลย ตำน้ำพริกน้ำปลาหวานก็ได้ตำ อะไรก็ได้แต่ว่าแกงไม่ได้นะตัวนี้นะ ถุง30จ้า ถุง30ค่ะ น้ำพริกค่ะแกงได้เลยลูกเอาเท่าไหร่คะ
ลูกค้าอุดหนุนเยอะครับเจ้านี้ครับ
ครึ่งกิโลนะคะ50-60 บาทค่ะลูก60 บาทจ้า อันนี้น้ำพริกได้แกงได้เลยนะคะเอาเลยจ้า โอ้ยเหลือจังเธอเดี๋ยวพนงเอาออกก่อน พอดีตลาดเอาเก็บก่อน
ค่อยๆจัด โอเคครับนะครับแม่อนงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คงจะได้แล้วเที่ยวนี้ ซื้อประจำไหม
ขอบคุณมากค่ะ
ลูกสาวซื้อประจำไหมครับขอโทษนะ ไม่ประจำนะ
อันนี้ลูกค้าประจำ ที่ไม่เคยกินชิมก่อนนะ
โดนลูกค้าเยอะนะครับลูกค้าเจ้านี้
ชิมก่อนนะคะ
โอเคนะครับแม่อนงครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ไหว้สวยด้วยไหว้สวยด้วย
ขอบคุณ
เอามาตั้งหน่อยตั้งหน่อยเอามาตั้งเอาตั้งตะปริกเอาตะปริกขึ้นมา
สวัสดีนะครับวันนี้ก็ ตลาดนัดวันศุกร์นะครับก็มาที่เป็นลูกค้าประจำอยู่อีกเจ้าหนึ่งนะครับ
เอา
ก็คือน้ำพริกแมงดาแม่เอสนะครับอันนี้ผมก็ซื้อประจำนะครับกินมานานแล้วครับกินมานานแล้วนี่ครับเจ้าของอยู่ใกล้ๆนะครับ
ค่ะ ขายตลาดเปิดใหม่ๆตอนนั้นไม่เสียค่าที่หน้าอำเภอค่ะ
ขายที่ไหนบ้างครับ ห้างอำเภอนะครับ
หน้าอำเภอไม่เสียค่าที่ไม่เสียอะไรเลยเต็นท์ทหารเขากางเต็นท์ให้เมื่อก่อน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขาให้เต็นท์ด้วยเต็นท์ฟรีด้วยอะไรฟรีทุกอย่างตอนนี้แหละ ที่เสียตังค์30 บาทค่ะตอนนี้
30 บาทต่
ค่ะ ต่อวันค่ะต่อวัน
อวันนะครับ ลูกค้าเยอะมากครับเชิญทำทางก็ได้ครับ
ค่ะค่ะ
แม่แอดนะครับแม่แอด เจ้าของ
ขายตั้งแต่เริ่มขายได้20
ผลิตภัณฑ์
ครกตอนนี้200 ครก150 ครก
จาก 20ครกเป็น 150
แล้วแต่ จากยี่ค่ะเมื่อก่อน20 30
อ๋อ ตัวนี้มันมีกี่รสสามเหรอเผ็ดน้อยกลาง
เป็นน้อยกลาง
แล้วก็เผ็ดมากนะครับ
เป็นมาก
อ๋อครับ
แล้วแต่ลูกค้าค่ะลูกค้าสั่งยังไงก็ทำแบบลูกค้าลูกค้าเขียนคิวไว้เขียนคิวเป็ดมากเป็ดกลางเป็ดน้อยก็โอเค
อ๋อแล้วแต่
เป็ดมากก็ทำมาก
อ๋อครับ อืม ลูกค้าก็เข้าคิวนะครับต้องจองคือต้องลงชื่อจองเลยนะครับ สนนราคายังไงครับกล่อง
ราคา70 บาทค่ะ
70 บาทนะครับ
ค่ะ7 บาท 70
70 บาทนะครับ
เนี่ยค่ะ แมงดาตัวทั้ง30
แถม
บาทแล้วค่ะแมงดานั้น
โอ้แมงดาตัว30 บาทแล้วนะ แพงนี่ก็มีผู้ช่วยนะครับ ฝ่ายบรรจุถุงนะครับเป็นลูกสาวนะ
ลูกสาวค่ะ
เป็นลูกสาวแล้วก็ฝ่ายสนับสนุน
ลูกสาวลูกน้อง
น้องนะครับน้องของแม่แอดนะครับนี่ก็สนับสนุนผักนะครับ
ลูกน้อง <laughs> ลูกน้องพี่สบายกว่า
รุ่นน้อง <laughs> รับรองครับผมกินประจำครับตรงนี้นะครับแต่ข้าวคิวนานหน่อยก็คุ้มครับคุ้มกับการที่เรารอคอยครับ กินมานานแล้วขายตลาดวันอาทิตย์ด้วยนะครับนะ
ตลาดอาทิตย์ด้วยค่ะตลาดถนนคนเดิน
ตลาดถนนคนเดินก็ขายนะ
วันนี้ค่ะตอนเย็นถนนคนเดินวัน
อ๋อตอนเย็นวันนี้
ค่ะศุกร์ ตอนเย็นเย็นเสาร์ตอนเย็นอาทิตย์ตอนเช้าถึงเที่ยงค่ะ
โอ้
3 วันศุกร์เสาร์3 วันค่ะ
ขายหลายที่เหลือเกินนะครับ ลูกค้าก็บางทีก็มาลงชื่อไว้แล้วก็ไปจ่ายตลาดอันอื่นก่อนนะครับเนี่ยครับแล้วก็ย้อนกลับมาเอานะครับ
ใช่ค่ะใช่ หม้อเหลือแล้วค่ะหม้อเหลือ
นี่เป็นบรรยากาศของตลาดนัดข้างอำเภอนะเขาเรียกตลาดวันศุกร์นะครับ ปรากฏว่า คนเยอะมากครับตลาดนี้นะ ก็เก็บค่าบริการ30 บาทเองครับ
ซ้ำค่ะ
30 บาทเนี่ยครับผมมาดูรอบนอกมา หันกลับมาทีนี้นี่ก็เตรียมอันนี้เป็นปลานะครับ
ปลาสากแล้วก็กุ้งแห้ง
ปลาสัตว์กุ้งแห้ง
เนี่ยค่ะกุ้งแห้งเนี่ย
อันนี้ก็เป็นพริกเตรียมเอาไว้เรียบร้อย
ค่ะพริกก็
ไอ้นู้นนะครับไอ้นู้นเป็น
อันนี้แมงดา
อ๋อแมงดาตัว30แล้วเหรอตอนนี้
แมงดา ค่ะ ตัวละ30ซื้อเยอะๆก็28 28แล้วแต่
นั่นเป็นหอมนะหอมนะ
หอมค่ะหอม
เนี่ยลูกค้าจะมาสั่งว่าเป็ดน้อยเป็ดกลางเป็ดมากนะครับทางนี้
ซื้อเยอะๆไม่ซื้อเยอะไม่ถึงนะซื้อเยอะๆซื้อเป็นพันๆนั้นกะก็ลดให้อีก กลางกลางน้องกลาง อันนี้เป็นหน่อย
โอเคนะครับ
ครับครับ
แอร์ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค ค่ะ
สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ ที่ขายดีมากนะครับ
ขายดีมากค่ะ
ก็ ขายดี ก็คือทอดมัน
ทอดมันกุ้งค่ะ
ทอดนี่ครับคือเจ้าของนะครับทอด
ค่ะ
มีปลาด้วยไหมครับมีปลาด้วยไหมปลาอินทรีด้วย
จากใบอินทรีด้วยของเจ๊ดำจ้ะ
ชื่อ เจ้าของ ชื่ออะไรนะ
เจ้าของซื้อเจ๊ดำจ้ะ
เจ๊ดำนะครับไม่เห็นดำเลย นี่นะครับขายดีมากผมซื้อไว้แล้วเมื่อกี้อุดหนุนแล้วนะครับ
มาซื้ออีกค่ะ
ครับครับเนี่ยเขาต้องเข้าคิว
สั่งได้นะคะรับออเดอร์ได้ค่ะ
ครับ นี่ครับ ตามมาเป็นโน้นก่อนนะครับเป็นแป้งโน้นก่อน นะครับนั่นซื้อเป็นดิบก็ได้นะ
ดิบก็ได้สุกก็ได้จ้ะ
ไปทอดเองที่บ้านก็ได้
ตามใจลูกค้าต้องการนะคะ
อันนี้ขายยังไงเนี่ยครับ
อันนี้ครึ่งโล80 บาทจ้า
ครึ่งโล80
ถ้าเอาเยอะๆขายราคาลดลงมาอีกค่ะ
อ๋อถ้าเอาเยอะราคาลดอีกนะครับ
ติดต่อได้ถามได้นะคะสั่งได้
ครับครับถ้าเป็นอย่างนี้ขายยังไงครับ
หน้า 7 ลูกละ20 บาทจ้า
อ๋อ7 ลูก20 บาทนะครับนี่ลูกค้ามาขออนุญาตนะครับลูกค้าเข้าคิวเลยนะครับเนี่ย
จ้า
เยอะมากลูกค้าเยอะมาก
70 ค่ะ
มีผู้ช่วยอยู่ด้วยครับ ผู้ช่วยเจ๊ดำผู้ช่วยเจ๊ดำ
ผู้ช่วยก็ลูกสาวค่ะ
นะครับ ขายดีนะครับผมก็
ขายดีค่ะ
ลำดับมาขายดีเป็น ร้านที่3นะครับวันนี้นะครับ ทอดมันเจ๊ดำนะครับ
เอากุ้งมาปลาจ้า
รับรองอร่อยแน่ครับ
ขายได้ตายไหมหรอก70 บาทจ้ะ
เจ๊ดำขายตลาดไหนบ้างครับ
หมายเรียกแล้วนะ ค่ะครึ่งโล ตลาดทรัพย์สินค่ะ
ตลาดทรัพย์สินนะครับตลาดทรัพย์สินด้วย
พกคิดเลยนะลูกนะ
นะลูกค้าก็
ยิงไม่ไหวคงฟิตได้นะไม่ต้องตกใจ
โอเคนะครับขอบคุณมากครับเจ๊ดำครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าค่ะค่ะ ดีค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว